ว้ายตาเหลือกอ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงฮาจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห คุณนะคุณนะ ลูกชายเราชอบมากเลยค่ะตรงเนี้ย สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อ FC ทุกคนจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางหน่อยนะคะ เบิ่งค่ะ ลูกไส้หลาเทวดาหน่อยของแม่นางจ้ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ อากาศแบบ ครึ้มด้วย แต่ว่าบ่ฮู้ฝนสิตกบ่ ฮ้อนแห้ง ก็เลยปล่อยลูกไส้เล่นน้ำเล่นขี้ตมค่ะ ที่แรกว่าจะเอาน้ำลงสาค่ะ ทางนี้ก็หมดเหลืออยู่ทางสุดท้ายค่ะ สองถังข้างบนหมดแล้ว วันนี้น้ำไม่ไหล อดครับ อดเล่นบวกครับ คุณแม่เรียกแล้ว <laughs> คุณแม่เรียกลูกชายแล้ว ปะ ไปสาหน่อยครับปะ มาเด้อมาเด้อมามา มา มาเร็ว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  เร็ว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 มามา หน่อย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  มาเร็วเร็ว มาเร็วมามาอ่ะคนเก่ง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  มาพี่มา มาเลยมาค่ะค่ะมุมนี้มาค่ะ <laughs> ผมชอบครับผมชอบมุมนี้ครับแม่ครับอุยตาเหลือก ว้ายตาเหลือกอ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงฮาจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห คุณนะคุณนะ ลูกชายเราชอบมากเลยค่ะตรงเนี้ย ที่ไหนก็ไม่สนุกเท่าตรงนี้นะคะ มาแล้ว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  ลูกชายเรา เห็นไหมคะแต่ไอ้นี่ละ ไม่สูงเท่าคอกแล้ว แม่นางว่าน่าจะเลยคอกเลยด้วยซ้ำ อีแม่เรียกลูกชายให้ไปหาลูกชายไม่ไปหา ไปตามลูกชายกัน <laughs> อะไรมาพี่เด้อลูก มาพี่เด้อมาพี่เด้อ ไป แอบแอบครับ หลีเสาครับมันผมหลีเสา <laughs> ผมทาแป้งหล่อไหมครับแม่แม่ครับเบิ่งยากทาแป้งแก้มนวลอองตองอยู่ ผมทาแป้งแก้มนวลอองตองอยู่ครับ เบิ่งดากเบิ่งดาก ดากค่ะดาก ครับ พอว่ามันนี่เล่นเลยสันเล่นเลยเอาเลย ก็สาเหตุที่ว่า ทำไมอ่ะแม่นางอ่ะ ถึงไม่ค่อยชอบปล่อยน้องเพราะว่าดูอาการคุณแม่คุณแม่จะค่อนข้างที่จะไม่นิ่ง แล้วอยากสิหุ่นในจังน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ลูกห่างโตเนาะ แล้วทีนี้ก็ อีกอันนึง ที่ว่า มันยังคือหดน้ำคืออาบน้ำในคอกคะทำไมคุณแม่ไม่อาบข้างนอกคะ มันจะได้ชุ่มชื่นค่ะดินจะได้ชุ่มชื่นเนาะบ่ไง ให้มันอาบข้างนอกแม่นบ่ค่ะข้างในก็จะร้อนเนาะ ฝุ่น เวลาเขาเล่นดินเล่นหยังก็จะง่ายกลุ่มทีบจังซี่นะ มาแล้วลูกชาย เพราะว่า เรียกร้องความสนใจค่ะคุณแม่เฮา อยากลูกชายไปหาคุณนะ ย่างเอพูดแล้ว <laughs> แม่เรียกผมเหรอครับเพิ่นว่าเขาเอิ้นตั้งแต่ดนๆพุ่นนะ ดูในความอ่อนของลูกชายเราค่ะ เขาจะแบบ เขาจะอ้อนแม่อะไรเงี้ยไปนู่นแหละ ไปไหมไปไหม เดี๋ยวแม่นางจะไปเบิ่ง เอ้ยเฮ้ยไปสระแล้วครับไปสระแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสระ น้ำไหลบ่ไหลไปเบิ่งค่ะ น้ำได้ซ้ำนี่ค่ะน้ำเบิดนี่จากก่อน อันนี้อ้อยที่ซื้อมาใหม่เนี่ยอันนี้หญ้าที่ไปซื้อ มาไว้ให้น้องนะเพราะว่าหญ้าเรา ไม่มีแล้วดูได้ค่ะไอ้ข้างหน้านี่สูงแค่นิดเดียวนะข้างหลังนี่บางหมดแล้ว หญ้าไม่เกิดค่ะมันร้อน แม่เรียกลูกชายไปหาอีกแล้ว นี่เวลาใส่น้ำพ่อเบิ่งจิล่ะ <laughs> ใส่น้ำแล้วบ่หารลง น้ำน้อยๆนึงแหม่ <laughs> พ่อบอกว่ากันไว้แม่ กัน <laughs> กันไว้ไม่ให้ลูกชายเดินเพิ่นว่าบ่ให้ลูกชายเจ้าของย่างเพิ่นนะ <laughs> แม่นบ่เยอะ พุ่นน่ะบ่กินบ่
นะครับ
ครับ
ทำไมเราบอกคนนั้นน่ะอะไรได้
ฮะ
ตอนนั้นน่ะคนนั้นน่ะอะไรได้
ใช่ตรงนั้นน้อยรอดได้ พ่อว่าเพิ่นน่ะบ่ให้ลูกชายเพิ่นรอดได้เพิ่นนะ พ่อมาเบิ่งแม่ <laughs> พังแล้วพังแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงอีพ่อฝ่าถือหยายางไว้ทางหุ่นเลย คุณแม่เรา มีหอดกบห้องพี่น้องเอ้ย ก็ว่ากบห้องนี่ฝนสิตกแม่นบ่เนาะผู้ขาคือบ่ทันพออยู่ หญ้าจะได้เกิดบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าแล้งอ่ะ จะลำบากเรื่องอาหารน้องช้างจริงๆ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับเพื่อนว่า <laughs> หนึ่งสองสามดึง ดึงแห้งๆ ฮึบ ฮึบไหว ง่วงนอนก็ง่วงนะคะนะ <laughs> แต่ห่วงกินห่วงเล่นครับ นานๆพ่อจะปล่อยให้แบบฟรีสไตล์ครับ นี่ค่ะแม่เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็แห้งหมดแล้วค่ะ มวนค่ะเพื่อนมวน มันเย็น มันสบายตัวนะ แต่ถามว่าพ่อกับแม่ไปไหนได้ไหมพ่อกับแม่ก็ไปไหนไม่ได้นะคะเพราะต้องเฝ้าน้องเนาะ เพราะว่าน้องมีสิทธิ์ ที่จะนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเกิดอันตรายกับน้องได้นะคะ ไม่คอ หรือหัวติด ตรงช่อง ช่องเนี้ยนะคะ กลัวเขาลอดออกมาได้เฉพาะหัวแล้วกลับเข้า คืนไม่ได้ แล้วก็ ปีนรั้วแล้วลื่น อันนี้ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วถามว่าปล่อยเรื่อยๆไหมไม่นานก็ปล่อยเรื่อยๆนะแต่จะไม่ค่อยได้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ่ายก็จะถ่ายตรงช่วงที่แบบว่า น้องผูกอะไรเงี้ย FC ก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในคุณแม่เรา <laughs> ก็พี่ฟอร์มไปน้องก็ไปด้วยไง
อาต้องมากินจ๋าไว้
ลงทุนมาครับ ไปเก็บอ้อย พี่ฟอร์มไปเก็บอ้อยมาให้ แม่ครับ ทำไมวันนี้มันมีน้ำครับ ทีแรกว่าจะใส่ให้เยอะๆแล้ว แต่น้ำไม่ไหล ลงวะลูกลงวะ ลงไปเลยลูกลงไป ไปลงไปเอาเลย ลงไปเอาอ่อยไป ลงไปวะ ฮึบหนึ่งสองสาม พี่ฟอร์มไปเก็บอ้อยมาให้คุณแม่แล้ว กลัวคุณแ
นี่อันนั้นมันไม่กิน
ม่ไม่ได้กิน ดูลูกชาย ลงมาลูก กอันเก้านั่นแหละลูก
แม่หนูรู้แล้วตอนกลัวเราไปเยอะอันนั้นมันชอบ
ไม่ชอบแล้ว
แล้วจะได้ลน
ไม่ชอบแล้ว
จะหนูจะเลยเหรอ
หนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามเลย ลงมา แต่ก่อนชอบอ่างลงอ่างนะอ่างไม่มีน้ำพออ่างมีน้ำแค่นั้นนะคะดูท่า <laughs> ดูท่าโอ้ยเนาะ
ไม่สัก
จ่อยไม่ลงครับพี่สีตาลงแทนครับ คุณ ไปอยู่น้ำแม่แล้ว
แม่ปะ
ใส่มือใส่มือให้พี่ดีๆ มาลงสำค่ะ น้ำน้อยๆกับบ่หารลงมาเนี่ย <laughs> เฮ็ดจังไดเนาะ ค่อยๆปล่อยลูก พี่ฟอร์มกลัวคุณแม่หิว ไปพูดแล้วค่ะ
จะลงจะลง
จะลงจะลงไม่ลงครับ
โอ๊ยไม่ต้องกลัวใจใช้
ไม่ก็เอาใกล้ๆให้น้องก่อนน้องหยิบได้แล้วน้องก็จะค่อยๆลงเรื่อยๆ พี่ฟอร์มกำลังหลอกล่อให้น้องลงอ่าง พี่ฟอร์มครับลงน้ำผมบ่ครับ <laughs> พี่ฟอร์มลงก่อนที่เราผมยังสีลง <laughs>
ไม่กล้าลงไม่เยอะ
บ่หารลงซ้ำ
ว่า
<laughs> น้ำน้อยๆนึงกับบ่หารลง
ป๊อดดักป๊อด
คุณพี่ฟอร์มไม่พูดแล้วเร็ว
กินกล้วยได้ได้มั้ย
บ่หาพี่ฟอร์มหาพี่ฟอร์มเด้อ
ถุงปุ๋ยนี่เหนียวขึ้นถุงปุ๋ยเหรอ
บ่กล้วยข้าวปุ๋ย
เออแล้วก็ลั่งแล้วก็ลั่ง
โอ้
จังอยู่เบิ่งได้อยากกิน
แต่พ่อเดี๋ยวคุณบ่กินกล้วยถ้ามันดาบ่พลาด
นี่กันบ่ติดว่าเล่นนี้บ่ติดว่าปล่อยสูนี่นอนแล้วมีผูกสูนอนแล้ว
เหมือนตาเยิ้มละเด้ตาเยิ้มละจะรับละเด้ อิ่มแล้วครับสิง ง่วงอะง่วงครับของป้านอนครับที่อยู่เห็นอย่างหมูกันครับ
เออมันจะเป็นตาสั่งอยู่เลยเวลาปล่อยสูเวลาปล่อยสู
เป็นตาสร้างกันยังวะถ้าปล่อยโซ่แล้วเป็นตาสร้าง
ปล่อยสูสีเป็นตาสั่ง
ยังไงแม่นางก็ฝากนะคะพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ
นี่หน่อยเห็ดเดี๋ยวอาจจะเอาข้อมจับได้วะ
ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้ช่อง แม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยละกันนะคะ พ่อเบิร์ดบอกว่าถ้าเกิดว่า ถึง1,000 subscribe จะฉลองด้วยการพาลูกชายใส่ชุดสงกรานต์มาสั่น <laughs> สุดว่าสิพาให้ใส่ชุดสงกรานต์นะคะ ยังไงก็ฝากพ่อ FC ทุกคนด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า